สวัสดีครับผมใสๆครับ โอ้วันนี้เชียงตุงหนาวมากครับผมนะวันนี้ใสๆจะพาทุกคนไปดูอาหารเชียงตุงอีกชนิดหนึ่งครับผม อ่าเชียงตุงเรียกว่าแค่วัวนะครับผมแค่วัวนะ อ่าเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวใสๆจะพาไปดูครับผมนะตอนนี้กำลังต้มอยู่ครับผม อี เออสามสามทำอะไร
โอเค
เออสามมันหนาวมากเลยนะ
เรามาตุ๋นเคโวนะครับผมตุ๋นเคโว
ตุนแตนตุนเควัวนะเควัวก็คือไอ้นั้นของ
วัว
วัวนะฮะอ่าเชียงตุงเรียกว่าแควัว
อ่าครับผม เรามาทำเพื่อที่จะไปบำรุงร่างกายสำหรับ
อ่า อ่าเป็นยาบำรุงนะช่วงนี้หนาวมาก
สำหรับ ใช่สำหรับอ่า คนที่ทำไร่ทำนาเหนื่อยๆนะครับผมก็ต้องบำรุง
อ่าฮะ ครับผม โอเค
ด้วยเคโวตุ๋นนะครับผม โอเคครับ
<laughs> เอออันนี้ผมก็เพิ่งจะเคยกินเป็นครั้งแรกนะเนี่ยแค่วัวเนี่ย
ครับเขาทำมาก่อนเรามา
อ่า
เอาบรรยากาศนะครับผมว่ารสชาติจะเป็นยังไง
เออ เอาดูดูดูอันนี้ครับผมดูใกล้ๆฮะ
นี่นี่นะครับ
เอาเอาขึ้นมาใกล้ๆนิดนึง โอ้อันเนี้ยแควัว <laughs> เออเดี๋ยวเราจะเอาพระเอาเอาไปแล้วอันนี้เป็นอะไรมันนั้นเนี่ย
นี่นะครับ
เป็นหำมันนะ อ่า <laughs> หำวัวนะครับผม
โอเค
อ่า
ตุ๋นเคโวนะครับผม
ตุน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 แควัวนะครับผมอ่าเดี๋ยว
เครื่องใส่ก็จะมี
ข้างในนะมีตะไคร้
อ่ามีตะไคร้ข่า
ใบมะกรูด
แล้วก็ใบมะกรูด
ข่า
แล้วก็
อ่าฮะ
อ่าพริกหอมอะไรต่างๆนะครับผม
อ่าฮะโอเครีบตักเลยครับผมพี่น้อง ครับผมนะใสๆยังไม่เคยกินนะไม่รู้ว่าถ้ากินไปคืนนี้จะนอนหลับไหมนะ
ถ้า <laughs>
อ่า โอเคโอ้กำลังหนาวเลยครับผม
คือนี่คือการทำนาทำไร่ทำนามาหนาวๆนะครับผม
อ่าใช่ครับผม
แล้วก็กำลังก็ถดถอยไปเยอะ ดังนั้นต้องทานตุ๋นเคโวเพื่อบำรุงนะครับผม
อ่า <laughs> มาพูดถึงเควัวเนี่ยมันเออนะฮะ โอเคว้าวดูไอ ระเหยมันฮะ
ครับผม คือ
อืม
ซุปนะครับผม
เดี๋ยวผมอ่าเดี๋ยวใสๆจะพาไปดูนะครับผมจะไปกินกับอะไร
ว่าเขากับอะไรนะครับผม
อ่าฮะ
แล้วก็เครื่องที่ต้องทานกลับมาเนี่ย
ว้าว
ต้องเป็น แบบนี้โดยเฉพาะหรือว่าอย่างอื่นก็ได้นะครับ
อ่าโอเคโอเคอ่ะรีบตักเลยครับผมเดี๋ยวผมจะไปรอที่โต๊ะละโอเค
ดูรสชาติก่อนครับผม ดูใกล้ๆก่อน
อ่าฮะ
โอ
ว้าว้ อ่าฮะอ่าฮะโอเคโอเคมาเลยมาเลย นี่ โต๊ะเราอยู่ตรงนี้ครับผม เนี่ยหนาวไม่หนาวดูนี่ครับผมดูพ่อเฒ่านะดูพ่อเฒ่า นะต้องได้สวมหมวกแบบโอ้โหจัดเต็มเลยนะครับผมนะ อ่าเดี๋ยวเราจะเอามากลับอันนี้ครับผมพี่น้อง นี่นี่คืออันนี้เป็นช่างนี่
เราเขาเปิกปั๊มโอ้เนี่ย
อ่าเราเข้าเปลือกนะอ๋ออันนี้อันนี้แก่อยู่ว่าเราเนี่ย
แกแกอาโล
อ่าได้รับ
รสชาติรสชาติดีนะ
รสชาติดีนะครับผมได้รับความยืนยันแล้วนะจากผู้เชี่ยวชาญเลยนะฮะ
เออ อืม
โอเคเดี๋ยวเราจะ ไปทดสอบรสชาติกันนะครับผมโอเค ก่อนที่จะ อ่า
ก่อนที่จะสาธิตนะครับผมก่อนที่จะสาธิต
ครับผม
อ่าตุนเคโวนะครับผม
<laughs> ก็เอานี้นั่นก่อนครับผมเพิ่มความอบอุ่นให้ร่างกายก่อนนะครับผมนะช่วงนี้หนาวมากเลยครับผมแต่ละคนสวมเสื้อแบบ
ก็ต้องมาโชว์ก่อน
โอ้โหนะ
จุกเลยก็
อ่า นี่ครับผม เอาอีกแล้วนะครับผม นะช่วงนี้เชียงตุงเป็นเมืองหนาวนะครับผมนะเหมาะ
หน้าหนาวครับผมก็ต้อง
ใช่
ทานอะไรเพื่อให้ร่างกายอบอุ่นนะครับผม
โอเคเยี่ยมนะครับ
โอเค
เดี๋ยวจะ กินอ่าแคโวดูนะแคโวดูนะครับผมว่าอร่อยไหมนะ
ครับ ซุปเคโวนะครับผม
อ่าซุปแคโวนะครับผม อ่าเป็นครั้งแรกของผมครับผมนะยังไม่เคยกินมาก่อนเลย
ได้โลสองก้อน
ครับรสชาติเป็นไงบ้างครับซุปเคโว
ซุปเนี่ยโอเคครับผมแต่ว่าแคแคโวเนี่ยมันจะมันเป็นเอ็นครับผม มันเป็นเอ็นมันมันเหนียวมัน มันหนึบๆครับผม แต่เยี่ยมฮะ
เขามีเหรอเขา
เป็นถือว่าเป็นยาชูกำลัง
เขาเขา
ชนิดหนึ่งว่าอย่างนั้นนะครับผมโอเค
เขาสู้กันก็มีการตัก
ครับผมเป็น
เดี๋ยวตอนนี้
มี
อ่ายังมีคนไปเอายานะครับผมมาผสม
กับซุปนะครับผมมาใส่กับซุป
อ่ายาใช่ครับผม
เพื่อ ให้ รสชาติมันดีกว่านี้และก็บำรุงร่างกายดียิ่งขึ้นอีกนะครับผมเพราะว่าแค่ตุ๋นเคโวอย่างเดียวยัง
มันกลมกล่อมมากขึ้น อ่าฮะ
คุณภาพไม่พอดังนั้นต้องไปเอายา
ยา
ยามาเพิ่มด้วยนะครับผมมี
อ่า
ยา สมุนไพรนะครับผมยาสมุนไพรมาผสมตุ๊ดอ่อซุปตุ๋นเคโวนะครับผม
สมุนไพรสมุนไพรใช่ <laughs> อ่าโอเคเดี๋ยวเรา
โอเคครับผม
รอเขาก่อนนะฮะว่ายาที่สมุนไพรที่เขาไปเอามาเนี่ยเป็นยังไงครับผมโอเครอแป๊บนึง
โหนอกจากไปเข้าบ้านเถอะเนี่ย
นายอ่ะนะ
เอาอ่าสมุนไพรมาถึงแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะถามว่าสมุนไพรที่เขาเอามาเนี่ยมีสรรพคุณยังไงบ้างครับผม
มันฮ้อนฮ้อนไหม
อ่า อ่ายายานี่มีจื้อดีจื้อค่ะ
ยานี่มันยาคนเฒ่า
ใส่ เฉพาะใส่เนื้อใส่หนังในในตู้ยาง
ใส่ ใส่เนื้อไรใส่น้ำอุ่นกินไร
เออเออเออ
อ๋อ
อาตาตาคนเฒ่า
ใน ไอ้
อ่า
พอใส่ยาก็เลี้ยวเขากินก็มันฮ้อนมันไหม
มันมันกินในร่างกายของเขานี่
เออเนื้อเนื้อเลือดเรานี่ดีเฉย
อ๋อฮะอ่าฮะ
ในร่างกายของเขานี่พวกมันลงกาในนี่นี่เหมือนอย่างมันตื้นห้อนลงกาเชียงนั่นน่ะ
อ๋อโอเคเมื่อกี้ผมเขาใส่ไปแล้วนะครับผมอ่าแล้วก็มันจะหอมนะฮะมันจะหอมแบบบอกไม่ถูกนะครับผมอ่าคนที่เอามาเนี่ยก็อธิบายบอกว่า มันจะช่วยให้ร่างกายของเราเนี่ย
เดี๋ยวว่ามัน เนื้อพม่า
อบอุ่นขึ้นนะฮะเลือดลมเนี่ยไหลเวียนดีขึ้นนะครับผม
มันก็ไหนสายมันเนี่ย
นะฮะ โดยเฉพาะคนผู้สูงอายุเนี่ยช่วงฤดูหนาวอย่างนี้
เราไม่เคย
จะทำให้ร่างกายเนี่ยอบอุ่นขึ้นนะฮะถ้าเป็นผมอย่างเนี้ยก็จะทำให้ร่างกายน่ะคึกเขิมมากขึ้นประมาณนั้นนะครับผม
เขาเยาและ เป็นตรง
ครับผม
แต่
คือนี่นะครับผมซุปตุ๋นเคโวก็
อ่าซุปตุ๋นแคโว
ทำให้ทำให้คึกแล้วนะครับผม
<laughs> อ่าฮะ
มันเป็นยาที่บำรุง
อ่าบำรุงกำลังนะครับผม
กำลังอยู่แล้ว แล้วก็เอายาผสมตัวนี้มาเพิ่มเข้าไปก็ยิ่งเพิ่มกำลังขึ้นไปสองเท่านะครับผม
อ่าฮะ อ่า
นี่คือสรรพคุณของ
นี่ล่ะ
ใส่ย้อนนี่ใส่
ซุปตุงเค
ใส่แล้ว
จ้อนใส่ร้ายแล้วกับหางสัง
โวใส่ยาตุ๋นนะครับผม
ต้นกับต้น
อ่า
อินไง
โอเคครับผมต่อไปก็
โอเคเดี๋ยวเอามาใกล้ๆนะครับผมเดี๋ยวเราจะ ให้ให้รีวิวรสชาตินะครับผมอ่าเป็นจิ๋วไอฟอง
อร่อยจริงอร่อยอร่อย
อ๋ออร่อยอร่อยนะ <laughs> โอเคนะครับผมใส่เข้าไปแล้วนะ
อืมอืมครับ
อร่อยอร่อยนะครับผม
นี่อันนี้ไก่บูไก่บู
อ่ากวยโวนะ
เออไก่บูเคบู
โอเคโวก็ว่านะ
นี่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 
<laughs> นะโอ้โหมันเป็นเอ็นเลยครับผมเป็น
เจ้า ด้วยตัดสินหรือว่าอยาก
เออ
เอ็นนะ
ทำไทยอ่ะ
เออเออ
โอ้น่าจะเป็นลำใหญ่เลยนะครับผม
เออเออ
หยอกจดเจียวหยอก
<laughs> โอเค
เยอะคงเดียวสองหกกันเนี่ย
อ๋อทั้งนี้
อ่าอันนี้ก็คืออาหารที่หากิน
ทางได้ไปทางบ้าน
หามัน
ไป
ได้ยาก
ไปเดือด
แล้วเดี๋ยว
เหมือนกันนะครับผม
หามันไปเดือด
อ้ามหามเลยเอานี่ก็ใส่ไว้
ปกติเนี่ยถ้าเรา
กด
อ่า
นี่แน่
กดกดเตียกนะ
อ่าไปไปฆ่าวัวเนี่ย
มันนี่ใส่ไว้
อ่ะกดกำคนเอออันนี้
มันจะเป็นวัวตัวเมียซะส่วนใหญ่นะครับผม
เดี๋ยวน่าใส่ไว้ที่ในโม่
อ่ากำเขา
วัวตัวผู้เนี่ย
กันเนาะ
ใส่ใส่ใส่ในบ้านเราใส่กัน
ค่อนข้างที่จะ
อ๋อเดี๋ยวนั้นที่กับ
แล้ว
หากินได้ยากเหมือนกันนะครับผม
เข้าที่นั่นนั่นที่นั่นเลย
อืมก็ปล่อยที่น้ำบนคอม
นะ
โอเค
หมด
อ่า
วันนี้เราก็มาสาธิตว่าซุปตุ๋นเคโวผม
อ่า
ผสมยาสมุนไพรมันดียังไงก็
อ่ะด้วย ตัวสร้างเขาจิ้มเหรอ
ให้
ใส่เขากันเลยเออเป็นได้แล้ว
ใสๆสาธิตแล้วนะครับผมเดี๋ยวใสๆทานเรียบร้อยแล้วเราจะมาถามอีกครั้งว่า
อืม
เป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้างนะครับผมโอเคต่อไปเราไป
ว่าเขาให้หลให้
ทานกันก่อนนะครับ
เลือกเปี้ยง
อ่าเวลาเรากินกินแคโวเนี่ย
เออเออ
อ่าหรือว่าไอ้ตุ๋นไอเนี่ยครับผมอ่าเราเราเป็นแขกนะครับผมจะมากินกินเฉยๆเนี่ยมันไม่ได้ครับผมนะเขามีประเพณีครับผมเราเป็นแขกเนี่ย อ่ามากินแล้วเนี่ยเราต้องจ่ายตังค์ครับผม
ต้องต้องจ่าย
อ่าเราต้องซื้อกินประมาณซื้อกินนะฮะอ่าเราจะเอาตังค์ให้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวอธิบายทีหลังนะ
อ่า หอยก็เหมือนกันนะครับ
<laughs> เออ ครับผมเราเราต้องซื้อกินนะฮะเพราะว่าที่เชียงตุงเนี่ย
กินไปกันแน่มันมันจึงเนาะ
ถือถือกันว่า ถ้าหากว่าเรามาเป็นแขกแล้วมากินเฉยๆเนี่ยโดยไม่ไม่ซื้อกินเนี่ยมันจะมันจะผิด
มันมันมาพิษมันใจมันอ่ะมันมันค่อย
อ่า
ใคร
เข้ามาแทงมัน
มัน
เออ
ค่อยหากันนั่น
ใครนายจานไหนนั่นน่ะ
อ่ามันมันจะประมาณว่าแบบว่าผมเนี่ยเออ ไม่ไม่อยากจะมากินอีกประมาณนั้นนะถ้าไม่ซื้อกินอ่ะอ่าถ้าผมซื้อกินแล้วเนี่ย
อ่า
อ่ามามา
มามาบ่อย
มาอีกอ่ามาจะมาบ่อยๆนะครับผมอ่ามันมันมีอย่างนี้ครับผม เขาเรียกว่าอันนี้อันนี้มันมันเป็นเคล็ดแก้เคล็ดนะครับผมนะเป็นแก้เคล็ดในการกินกินเคโอนะ
ๆเออ
อ่าของของของกินอร่อยเนี่ยต้องซื้อกินครับผม อ่าอันนี้คือคือเคล็ดการกินนะครับผมถ้าเรากินไปโดยไม่รู้ตัวเนี่ยอ่าเราอาจ มันมันจะไปทำเขาเรียกว่ามันไปโดนบันดาลใจให้เราไม่อยากมาอีกมาบ้านนี้อีกประมาณนั้นนะครับผมอ่าเราก็เลยต้องซื้อกินนะฮะ
อันนี้หำมันตึงเคมันต้องดูหน่อย
โอเคเข้ามาใกล้ๆครับผม อ๋อโอเค
<laughs> เอ้ยดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อย
เจ้าเจ้าบ้านตักให้ผมนะครับผม อันนี้คือเคมันนะฮะอันนี้คือหามมันนะครับผม โอเค สุดยอดครับผม อย่างนี้เลยฮะหลังจากที่ใส่สมุนไพรไปเนี่ยอย่างนี้เลยครับผม
วันนี้เราได้มา ทำ
อ่า
ทำซุปเคโวแล้วก็วิธีการกินเคโวแล้วก็กินแล้วมันต้องจ่ายเงินก่อนนะครับผมถ้าไม่อย่างนั้นมันจะแบบว่ามันจะ
อ่าใช่ครับผม
มันจะนายนะครับผม
นายก็คือแบบว่าอ่ามันจะ
ไม่อยากมาอีกนะครับผมไม่อยาก
ไม่อยากมาอีกประมาณนั้นนะ
เปิดเปิดยูทูบ
มาอีก
นี่หันหมดเอาเนี่ย
นี่คือ
อ่า
บอกเขาไถหน้าผมขึ้นว่าปุ๊บปุ๋ยโล
นี่คือประเพณีนะครับผมประเพณีที่
มาเมื่อไหร่
สืบๆกันมาแล้วก็ความเชื่อนะครับผม
อืม โอเคครับผมอ่ายังไงก็ถ้าอยากเห็นคลิปอะไรอย่างนี้ต่อไปนะครับผมช่วยกดไลค์กดแชร์กด
นี่สายนี่พอไปเรียนหันหมดอ่ะ
Subscribe ให้เราสองหนุ่มพาเที่ยว JR ด้วยนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ
เออได้ไหมหรอ
<laughs>